เอ้ยอยู่เว้ย
อยู่ไหม
ลากไฟออกเลยเว้ย
เออ
ลื่นนะ
โดนไหม เอาโอ้โหโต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  อะไรอะไรอะไรในบ้าน โอ้โห วิ่งเกือบสะดุดเลย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นานา เอฟ ซี ช่อง วิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดช แล้วก็ด้านหน้านุ่น เดอะแม็กกับพลานมิตรนะครับ วันนี้พากันขึ้นหมายอ่างเก็บน้ำ โอ้ยดูครับ หมายสวยมากนี่ เช้าๆนะ พามาตกปลาครับ อ่างนี้ชื่อว่า อ่างเก็บน้ำสะคล้อนะครับ อยู่ที่ ตำบลตะกาง อำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นหมาย อ่างเก็บน้ำธรรมชาติครับผม วันนี้เราจะ พามาเล่นปลาธรรมชาติกัน <laughs> นี่ฮะ หมายสวยจริง และบรรยากาศเช้าๆเนี่ยเราขึ้นมาประมาณหกโมงเช้าเลยครับ โอ้ แดดยังไม่มานะ บรรยากาศสวยลมเย็นลมแรงหน่อยครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพามา ตกปลาหมายนี้กัน จะโดนไม่โดนเนี่ยเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันนะ <laughs> พานทั้งสองก็กำลังเตรียมเบ็ดทำเบ็ดครับ แม่ หมายนี้นี่เขาเรียกหมายธรรมชาตินะนายพาน
นี่หมายธรรมชาติ
เมื่อวานเนี่ยเราไปตกปลาหมายอ่างเก็บน้ำที่บ้านใหม่สามัคคีเนาะ อ่าที่ผู้ใหญ่คนหนึ่งครับเป็นคนจัดเปิดบ่อให้ตกนะครับ แต่ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นอ่างเก็บน้ำของ ชุมชน มันจะคล้ายๆเป็น อ่างอ่างขุดอะบ่อขุดใช่ไหมนายพาน แต่
อ๋อเขาปล่อยปลาแล้ว
อ่าอ่าแต่อันเนี้ยเนี่ยมันเป็น หมายอ่างเก็บน้ำธรรมชาติที่มัน มันมีแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้ขุดเนาะ
บ่อธรรมชาติ
โอ้ยดูบรรยากาศครับสุดลูกหูลูกตาหนุน ตรงนี้นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะมันมีเลาะไปตาม ล่องป่าล่องเขาอีกครับนนนน อ่า จาก <laughs> ที่เรา ที่ทีมเราเนี่ย ผิดหวังเมื่อวานกับปลาบ่อนะ เดี๋ยววันนี้มาโดนหมายธรรมชาติกันครับจะได้เรื่องไหม อ่ะเดี๋ยวขอเวลาจัดเตรียมสักแป๊บครับ เดี๋ยวมาอัดกัน มีไม่มีโดนไม่โดนก็ เดี๋ยวได้ดูรู้เรื่องกันครับ <laughs> อุปสรรคของเราวันนี้ก็คือ ลมแรงมากในพาน <laughs> ปลาจะกินหรือเปล่าเนาะ
ลมมันแรงเกินอ่ะ
อืม นี่ เหยื่อก็ ไม่มีสูตรตายตัวใช่ไหมพวกเรา <laughs> อะไรที่ผสมได้เอาเอาเอากับปันปันเอาเนาะ
อืมไปเรื่อย
<laughs> ไม่ได้ไปลงรายละเอียดอะไรมากมาย
ถ้าได้พูดจริงๆก็เหยื่อเหลือจากเมื่อวาน
<laughs> เหยื่อเหลือจากจากปลาบ่อใช่ไหม เมื่อวานนี่หมดเหยื่อกับปลาบ่อไปเยอะมากเลยนะ แต่พวกเราไม่ได้เลยครับ แต่ว่ามีพี่ๆน้องๆนะๆที่เขามาตกอ่ะโหได้กันตัวใหญ่ๆที่สวยอยู่ครับ แต่ทีมเราพลาด <laughs> เดี๋ยววันนี้พามาแก้ตัวครับตั้งใจเลยแหละ แต่ว่า จะ ไม่รู้ว่าจะ <laughs> รอดไม่รอดในพาน พลาดจากปลาบ่อแล้วมาแก้ตัวกับปลาหมายธรรมชาตินี่มันก็ เสี่ยงกว่าเก่าอีกนะ <laughs> เอาแต่ตรงนี้มันเป็น มันเป็นเอ่อภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นหมายหลังบ้านนั่นในพานเนาะ อยู่หลังบ้านอยู่ใกล้บ้านครับ
ลงมาตักน้ำ
<laughs>
ผมเหยื่อแล้ว
เมื่อวานเราเดินทางไปไกลหน่อยที่ เขาสมิงวันนี้อยู่หลังบ้านตัวเองครับ นู่นครับเริ่มปล่อยเบ็ดแล้ว <laughs> ในพานยังเล็งอยู่นะ
เยอะไม่ติดแล้ว
โอ้ย
ลากมาหน่อยครับกิน
เวียงกับโดนหัวตอแม่นมากในพาน ในพานเหมือนบอกว่า จะมีดึงลอกเดินเดินเนาะลองดู มีไหม ดึงไม่แรง
อืม ไม่น่าอยู่แล้วมั้ง
<laughs> อยู่ป่ะ อะไรอ่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่อ่ะ ดูดูดูในพานปั้นเหยื่อ กับวิวหลักล้านนะในพานแบบนี้นะ <laughs> นี่ แม่ถ้าปลากินดีๆนี่เรานอนค้างกันอยู่นี่เลยไหม เออ ตรงนี้มันเป็นอะไรเขาเรียกไอ้ใกล้ๆบ้านเราอ่ะเดี๋ยวไว้เรามาทำ คอนเทนต์แบบตั้งแคมป์ตกปลาค้างคืนกันในฝานะในพันเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแนวบ้างนะ หลายๆคนก็แนะนำคอมเมนต์มาว่า ให้ออกแนวตั้งแคมป์ตกปลากันหน่อยอะไรกันหน่อยทำนู่นทำนี่กินครับ <laughs> อยู่ไหม มันกินเบาเนาะ <laughs>
ไม่เคยทำอ่ะ
อยู่ป่ะ
กระตึกกระตักเลยวะ
<laughs> ที่นี่มันบ้านเราในพาน
มีตัวอยู่
มีเหรอ
โดนมั่งเถอะ เอามันติดกันมาเนี่ย
ได้เหรอ อุ้ยมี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 
อ่า
นี่ไง คอมกันมาเหรอ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่บนนี่อ่ะ
มายังตัวแรก
จะกลับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ทางนี้ทางนี้
เมื่อกี้เห็นขาวๆอ่ะ
ลงหลังลงหลัง
<laughs> เบ็ดสลับกันนะ ว่า เปิดนะครับ พานมิตรเปิดก่อนเลยนะ อยู่ไหมน่ะ
ปนินปะ
ครับ
อุ้ยตะกับตัวโต
เดี๋ยวก่อน
เบ็ดยังคล่อมกันอยู่ครับ <laughs> เอา นี่ มาแล้วหนึ่ง <laughs> ที่นี่มันบ้านเรานะนายพาน
อืมที่นี่บ้านเรา
<laughs> แต่กินเบาเนาะดึงแก๊กเดียว อ่ะ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว <laughs> นี่แม็กแม็กเอานี่เอานี่เอานี่ให้ ในพานหน่อย ทุ่งอวนทุ่งอวน <laughs> My home my home <laughs> ผ่านมิดเหมือนจะ มีดึงอีกใช่ไหม
อืม
อยู่ป่ะ
อยู่อยู่
อยู่เหรอ ปลาแบบนี้มันจะวัดแรงไม่ได้นะ ปากจะฉีกครับ
ปลาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
ทำไมมันดิ่นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> มันดิ้นยังไงอ่ะ
มันตึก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 อ่ะ
ไปไหนแล้ววะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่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 
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตัวเดิม
อุ้ยตะกับตะกับ อุ้ยตัวนี้ สายพอกันเลยเนาะ
อืม
ในนายกสีข้างเราเนี่ยเต็มฝ่ามือแหละ เอาผ่านมิดสองศูนย์แล้ว <laughs> นำเดอะแม็กสองศูนย์แล้วนะ มาครับนี่
สองตัวใหญ่อยู่นะ
เอ้ยใหญ่เลยแหละนี่ เอาไปลุ้นกันต่อครับ <laughs> เฮ้ย
ของมัดกอส
แกลกๆตรงไหนอ่ะ
เรียกเตะคันเบ็ดอยู่นะ
<laughs> ไม่ใช่ฝูงตะกับเข้าแล้วเหรอนายพราน
มาเมื่อเช้ารถมันแรง
ตะนะแน่ตะนะแน่ตะนะแน่แน่แน่ <laughs> เปิดตัวด้วยเพลงปลุกใจหน่อยครับต้อนรับสมาชิกเพิ่ม แก้ตัวหน่อยนะพี่วันนี้นะ
เนี่ยนี่เอาใหม่
คือเราเราพลาดจากปลาบ่อแล้วเรายังจะมาแก้ตัวกับปลาธรรมชาตินี่มันก็ไม่ใช่แล้วนะพี่วัดนะ
ใช่
แต่ก็ลองดูเนาะ
ใช่จะดี
<laughs> มาครับ
ไม่มีตัวเลยใช่ไหม
ได้แล้วสองตัว
นะ
ปลาตะกับตัวสวยๆเลย มีสมาชิกมาเพิ่มก็
เหลือก็แตกๆกันไป
<laughs> ได้ลุ้นกันเพิ่มหน่อยนะ <laughs> พี่วัดก็มีมาหลายคันครับ
เอามา
พลาด
ลงอันเล็กๆพอ
<laughs>
เอามาไม่หมด
พลาดจากงานที่แล้วก็มาแก้ตัวกันงานนี้นะพี่นะ ไอ้ตรงนี้เขาเรียกบ้านเรานะพี่
ใช่ใช่ทั้งเนี้ย หากินใกล้ๆบ้านเนี่ย
เออหลังบ้านนี่แหละเนาะ ทีนี้เต็มทีมนะ <laughs> ทีมเดิมทีมเดิม
ตีแม่นๆหน่อยไปตีข้างเขาก็จะได้ไม่ด่าเอา
<laughs> ฝึกตีแม่นๆเนาะ เดี๋ยวไปตีคนเยอะๆจะได้ไม่มั่วของเขานะ
ล่อขวาดลานเลยว่ะ
<laughs> อ้าว นี่แล้วถุงอ้วนหมานเมื่อวานเราไม่ได้ใช้ครับ วันนี้พี่วัดเอามาอีกนี่เปลี่ยนเลย ใส่ตะกับสองตัวของพานมิตรไปเลยครับ <laughs> ถุงอ้วนเขียวๆนั่น เอามามาลุ้นกันยาวๆครับวันนี้
เจ็บตัวใหม่
เป็นไงนายพาน ทีนี้
อย่างนั้นน่ะ
น่าจะอยู่มั้ง
<laughs> อยู่เปล่า
หลังมาเลยหมุนมาเลย
<laughs>
ตัวใหญ่ไม่ได้กินแบบนี้
โดนเปล่า เฮ้ยพานมิตรจะ ยิงแฮตทริกหายเหรอ <laughs>
ไปเปลี่ยนป่ะ
ยังไม่ขึ้น
มันก็หมุน
ตะเพียน
มาแล้วนี่
สวยด้วย
โอ้ยตะเพียนตัวสวยครับ โอ้นี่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  อย่างนี้สวยอย่างนี้สวย แม่พานมิตรฮอตครับวันนี้
เงียบหู
<laughs> ตะเพียนก็ตัวกำลังสวยแล้วนี่นะ จะไม่ใหญ่เท่าที่เราไปวางอวนกันแล้วในพานอันนั้นมันจะเป็นปลาบ่อครับ ปลาอันนี้เป็นปลาอ่างเก็บน้ำธรรมชาติไซส์นี้ก็ถือว่าสวยแล้ว ได้เวลา ปลาไม่กินก็คนกินก่อนนะพี่วัดนะ นี่คนทำข้าวมาส่งครับนน สาวหนองโอ้ยไปแล้ว <laughs> สาวหนองคายครับเอามา กินข้าวกันก่อนเนาะในพานนี่ สาวหนองคายก็มีผัดกะเพรา กับไข่ดาวมานะครับ ระหว่างเฝ้าปลา มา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 ครับกินข้าวด้วยกัน โดนเหรอ
โดนโดน
เอาพี่วัดก็โดน ปลาอะไรปลาอะไร
น่าจะตะเพียน
เหรอ
วิ่งมาเงี้ย
ยังไม่เห็นนะ <laughs> กินเบาเนาะ
อืม อ๋อ เพียนจริงด้วย
โตป่ะนู่นไง เฮ้ยไซส์เดียวกันนี่
เดียวกัน
หมายธรรมชาติก็เงี้ยนะ
อืม
มันจะก็จะไม่ได้กันบ่อยมาก <laughs> นานๆตวงก็เอาครับมา
เรียบ
ขอให้ได้นะ
โอ้ได้ใส่กระชังใหม่แล้ว
<laughs> ที่นี่บ้านเรานะพี่วัดนะ
กระชังใหม่
<laughs>
นี่
รอบแก้ตัวรอบแก้ตัว
อ่า
โดนไหม
แล้วโดนอีกแล้ว
เอา แหมสะดุ้งครับเกือบไม่ทัน <laughs> อยู่เปล่า
อยู่อยู่
ไหนๆขอมองหน้าชัดๆหน่อยตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้จะโตหน่อยวะ
อะไรอ่ะ
ตัวเนี้ยจะโตกว่าตัวนั้นหน่อย อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนมาแล้ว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 จะโตกว่าตัวนั้นหน่อย
มายัง ปลาอะไรปลาอะไร
ตะเพียนนี่แหละ ตัวนี้สู้เว้ย ตัวนี้โตหน่อยวะโตกว่าตัวนั้นนิก
โอ้โห โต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 
โตตัวนี้โต
โตโตพี่วัดต้องออกไปเอาหน่อยออกไปเอาหน่อย
ตัวนี้โต หลุดวะเนี่ย ไอ้ยาหลุด ลากเลย
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยตัวนี้โตว่ะ
นี่ห
ใหัญ่ด้วย
นมานี่หน่อย โอ้โหตะเพียนใหญ่ครับตัวนี้
นี่ เออ เริ่มเข้าแล้วรอตั้งนานพอน้องเงียบเอาแล้ว
แม่ <laughs> เอา
โอ้ตัวใหญ่ว่ะตัวเนี้ย
เอา
ดูใหญ่
ใส่กำลังเลยอ่ะ อืม
โอ้
พันมิตรโดนตีตื้นมาสองสามนะ
สองสาม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไอ้นี่กันหน่อยเดี๋ยวเรา รายงานผลกันหน่อย พี่วัดมาสองตัว อ่าพันมิตรสามนะหนุนเสื้อส้มยัง ยัง <laughs> ยังนั่งตากแดดอยู่
ไม่เอาไปเอานี่ไม่เอาไป
อ่า <laughs>
เดี๋ยว
โอ้โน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 ดินสนั่นเลยเนี่ย
ตัวโตว่ะ
อ้าว
เป็นตัวใหญ่
ถุงอ้วนได้หมานแล้วนะวันนี้นะพี่วัดนะ
เออ
เมื่อวานไม่ได้ใช้งานนะ
เมื่อวานไม่ได้ใช้งานกระชังใหม่
<laughs> เอา
ตัวโตด้วยตัวเนี้ย มัน
ได้ระยะ
ระยะพอดี
เผื่อซ้ายสองมิลเลียต พร้อมแล้วยิงเลย <laughs>
ตีสายโค้งตีเผื่อลม
อยู่แล้ว
โอ้ยแล้วเอาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว
อยู่เปล่า โดนเหรอ แหมติดติดกันเลยนะตัวนี้นะ มามามา โตอีกไหมพี่ แม่ตัวนี้กับตัวเมื่อกี้ห่างกันประมาณ สองนาที <laughs> ติดเหรอ
สายขอบสาย
โอ้มามามาอะไร ตะเพียนเนาะแม่ สงสัยตะเพียนเข้าหายแล้วครับ
อยู่ตรงนี้แหละเข้าตรงนี้
<laughs> มามามาอีกหนึ่ง
กินอยู่นาน
เอาพันมิตร สามสามแล้วนะตอนนี้นะ <laughs> เอานี่ครับ
สวย
ปลาธรรมชาติพี่เท่านี้ก็เอาแล้ว บ้านเราบ้านเรา
กระตังเริ่มเบื่อหน่อยแล้วนะ
<laughs>
เอ้ยอยู่เว้ย
อยู่ไหม
รอบไฟออกเลยเว้ย
เออ
ต้องไปตีตื้นนะ
<laughs>
ไปวัดแล้ว
เอาแล้วในพาน
ตัวน้อยหน้า
แม่กลัวพี่วัดจะแซง โตไหมเนี่ย
โอ้หมุนมาเลยหมุนมาเลย หมุนเร็วๆเลยตรงนั้นกิ่งไม้เลย
เดี๋ยวจะให้เสียชื่อพานท้องถิ่นนี่
ชื่อเจ้าถิ่นมาเลย
อ่า
อะไรอ่ะ
เขา
เฮ้ยครับ
เอานี่มันเซียนตะกับนี่หว่า <laughs> เออก็ดูไซส์อย่างนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยตัวโตด้วยเว้ย
โอ้โห
แจ๋ว
แม่ ไซส์แบบนี้นี่มาเถอะเนาะ
เอาได้หลายๆลวกเลย
เต็มกำอ่ะ เอา
เจอเขาเหลือก็
พี่วัดโดนอีกแล้วเหรอ
โดนอีกแล้ว
เอ้ย แม่ง
อ่าลิ้นนิน
วันนี้สองคนก็แข่งกันครับกลัวน้อยหน้ากัน
เพียน
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยตะเพียนเข้าดีจริงวันนี้ เอา
โอ้ยตัวสวย
<laughs> อุ้ยนี่ก็ใหญ่หน่อยเนาะ
อืม
แหม
สวยเลย
นี่ อ่า
เริ่มเข้าแล้ว
เริ่มเข้าแล้ว
ลมเงียบทีก็กินทีเนี่ย
<laughs> อ่ะมามามาจับคันอันจะไม่จับคันให้
จับกันไว้
มา กระชังหมานทำงาน
เริ่มแล้วเริ่มจะใช้กระชังใหม่
<laughs> อ่า ตูดขาดหรือเปล่ากระชัง <laughs> อ้าวหลายตัวแล้วหลายตัวแล้วก็หลายตัวแล้วไปครับยังลุ้นกันอยู่เรื่อยๆ หมายสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นี่เพลินครับ
กระชังเริ่มตึงตังตึงตังแล้ว
<laughs>
ตานี่
อะไรอะไรอะไรในพัน โอ้โห
เอาวิ่งออกเลยอ่ะ
วิ่งเกือบสะดุดเลย <laughs> แหม วิ่งมาฉวยคันเกือบสะดุดเลย
น้องน้องก็ทำแต่มันจะเปลี่ยนหมดแต่
ได้
กลัวพี่วัดแซงใช่ไหมเนี่ยฮะ
เหลี่ยมมันหายากเลย
ตัวไม่โตเลย
หาไม่เจอเลย
ตัวเปล่า ทำไมสายมันเดินแรงนักอะ แหมวิ่งหัวซุนเลยครับตัวนี้
อยู่ปะล่ะ
อ้าวไม่อยู่
หลุดไปแล้ว
หลุดเด้อ
โอ้
ตรงนี้ถ้าปากฉีกไปแล้วมั้ง
แหม <laughs>
งัดจะเต็มที่
วัดปากฉีกไปแล้วนะ แคมป์ตกปลาของเราก็ ยังสู้แดดกันอยู่นะ นายพาน <laughs> พี่วัด
เริ่มร้อนแล้ว
นั่นนะ เดี๋ยวไม่ไหวจริงก็จะพอกันเนาะเพราะว่าก็น่าจะพอได้กับข้าวกันแล้วครับวันนี้ ฝืนนักก็เดี๋ยวเจ็บป่วยกัน <laughs> นี่แม็กยังคาล่มอยู่นั่นนะ <laughs> เอาเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาละเอาละเอาละโดน
โดนเหรอ เอาเอาเอาก่อนเลย อยู่เปล่า
อยู่ อยู่ดิ
อยู่เหรอ
อยู่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องก่อน พอเราบอกว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่นี่ดึงตลอดเลยเนาะ แม่ ปลาอะไร
เฮียน
ตะเพียนโอ้ย โอ้ยตัวสวยอยู่ตัวนี้ นี่แม่
อืม
ไซส์ใกล้ๆกันหมดเลยนะนี่เนาะ มายกฝูงเลยไหมนี่
พอออกจะกลับจะกลับเอาอีกอะให้อยู่ต่ออีก
<laughs> เลยต้องได้อยู่ต่ออีกอะ <laughs> มาอีกหนึ่งครับ
ต้องแกล้งพูดว่าจะกลับไปเรื่อยมันก็กินข้าวเรื่อย
<laughs> จะกลับทุกห้านาทีอย่างนี้เปล่า
เออ
อ่ะ
มันแกล้งงอน
<laughs> ไปครับวันนี้เดินขากระชังหลายรอบกันหน่อยนี่ ถือว่าแก้ตัวสำเร็จนะ สำหรับเพื่อนๆและพี่น้องๆนะนะที่พลาดช็อตของพวกเราเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้กลับมาจัดให้แล้วนะ
มันจะไก่อยู่ข้างบ้านเราได้
<laughs> ก็ได้แก่เวลานะนักตกปลานะ นี่นายพานดูหน่อยเนี่ยวันนี้ พอแล้วครับผมนี่ดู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  แม่ เท่านี้ก็พอมื้อแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวกลับไปเทให้ดูชัดๆที่บ้านก็เดี๋ยวช่วยกันเก็บเบ็ดมูฟจากตรงนี้ก่อนครับผม ไป นี่นะสดๆเลย กับการตกปลาคลิปนี้นะครับ ตะเพียนก็ไซส์สวยๆนี่ แล้วก็ยังมีตะกับใหญ่ๆอีกครับ ก็ได้ราวๆแปดเก้าตัวหรือสิบตัวไม่แน่ใจนะไม่ได้นับด้วยครับ นี่ดูปลาตะกับเว้ย โอ้โห เต็มฝ่ามือครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ไม่ ถือว่าได้เรื่องครับ <laughs> เอาก็เดี๋ยวผมจะเอาปลาเนี่ยไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ ตัดมาหาคุณยายนะที่ครัวพื้นบ้านของเรานะครับ นี่วันนี้จะทำเมนูอะไรครับยาย
แกงลูกชิ้นปลาจ้ะ
แกงกะทิลูกชิ้นปลาใช่ไหม
จ้ะ
ก็ก่อเท่าตั้งกระทะใส่
กะทิจ้ะ
อ่ะใส่หัวกะทิก่อนนะยาย
จ้ะ
มาดูลูกชิ้นปลาของเราซะหน่อยนะครับนี่ ยายจะเอาปลาตะเพียนเนี่ย มาขูดเอาแต่เนื้อสับๆๆๆนะครับ แล้วก็ไปผสมกับ ปลาซ่ากับปลา อ่าฉลาดที่เราไปกู้รอบกันมาด้วยก็จะทำมาเป็นลูกชิ้นแบบนี้นะถ้าปลาตะเพียนอย่างเดียวเนี่ยมันจะร่วนนะครับใช้ปลาซ่าเข้าไป กับปลา อ่าฉลาดเข้าไปเนี่ยหรือว่าปลาตองนั่นแหละ ก็จะทำให้ลูกชิ้นเหนียวขึ้นครับนี่ นี่ครับ เนี่ย อ่า มาต่อครับหลังจากที่ยายใส่หัวกะทิไว้เนี่ยเคี่ยวจนแตกมันแล้วยายก็จะใส่พริกแกงใช่ไหม
จ้ะ
อ่า ใส่พริกแกงลงไปเคี่ยวอีกครับผม พอผัดเครื่องแกงเนี่ย เข้ากันดีแตกมันดีแล้วเนี่ยก็ใส่ลูกชิ้นปลานะยาย
จ้ะ
มันก็จะติดติดกันหน่อยเนาะ <laughs> พอเราตั้งทิ้งไว้ให้เย็นแล้วครับ จากนั้นเนี่ยใส่อะไรครับยาย
ใส่มะเขือจ้ะ
อ่ะ ใส่มะเขือกรอบใช่ไหม
จ้ะ
มะเขือกรอบหรือมะเขือเปราะเนาะ <laughs> อืม โอ้แค่นี้ก็น่ากินไปแล้วยาย จากนั้นเติมกะทิอีกหนึ่งรอบครับตัวนี้ก็จะเป็นหางมันแล้วนะยาย
จ้ะ
อืม อ่า แบบนี้เราก็จะตั้งทิ้งไว้ให้เดือดก่อนเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ให้ ทุกอย่างมันสุกแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มปรุงรสกันครับ เดือดพล่านแล้วครับหอมกะทิอุ้ย สุดๆครับเมนูนี้นี่ ต่อไปก็เริ่มปรุงรสนะยายนะ
จ้ะ
ใส่ ราชาชูรสใช่ไหม
จ้ะ
สปอนเซอร์ใจดีของเรา แล้วก็ที่มาคู่กันก็คือ
รสราชาจ้ะ
ผงปรุงรสรสราชานะครับ อ่า แล้วก็ตามด้วย
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลทรายนะเพราะว่าแกงกะทินี่เราจะให้มันออกหวานนิดๆนะยายนะ
จ้ะ
อืม สุดท้ายก็คือ
น้ำปลาจ้ะ
ลมแรงหน่อยนะยายบ้านเราเนาะ
จ้ะ
<laughs> เป็นฤดูลมพัดใบยางอ่ะนะยาย อ่า ดูครับดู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  พอปรุงรสได้ที่แล้วเนี่ยยายก็จะใส่พริกแดงเนาะ
จ้ะ
ให้สวยงามครับใบมะกรูดหอมๆ
จ้ะ
ปิดท้ายด้วย
โหระพาจ้ะ
ใบโหระพาขาดไม่ได้นะครับ นี่ เมนูนี้เนี่ยจะข้าวสวยร้อนๆก็ได้หรือว่ากินกับขนมจีนก็ได้นะยาย
จ้ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วจ้ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม แกงแดงกะทิสดลูกชิ้นปลา เดี๋ยวมาชิมกันครับผม จุดสังเกตของเมนูนี้ก็คือ สาวหนองคายยังใส่ชุดเดิมอยู่เลยนะที่เราไปตกปลากัน ก็หลังจากที่เราได้ปลามาเนี่ยเราก็ทำเลยนะยายนะ สดๆจริงๆครับผม ยังไม่ทันข้ามวันเลย <laughs> อ่านี่ครับ
อืม
เป็นไง
ร้อน
<laughs> ก็เพิ่งยกจากเตาเมื่อกี้ ยาย ยายก็เตือนหลายรอบแล้ว
ร้อน
<laughs> แล้วทีนี้ก็จะไม่รู้รสชาติแล้วนะ แล้วก็แล้วก็จะไม่รู้ไปอีกหลายวันเลยนะเปียว
อร่อย
<laughs> ลิ้นพอง อ่ะ ใช้ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ถ้าจะให้เด็ดเนี่ย ขนมจีนเนาะ แล้วก็ราดแกงลูกชิ้นปลาไปแบบนี้เด็ดมากๆ อ่ะ คุณยายชิมไหม
ไหนจ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้ปิดกล้องก่อนเถอะนะแหม <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปครับ
ค่ะถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> ยายงงครับ <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย